สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ การปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่สถานีรถไฟสุไหงโกลก เป็นหนึ่งในโครงการเมืองต้นแบบการค้าชายแดนระหว่างประเทศ ที่จะเชื่อมต่อการคมนาคมในพื้นที่ภาคใต้อย่างเต็มรูปแบบค่ะ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ของสถานีรถไฟสุไหงโกลก เป็นการดำเนินการเพื่อให้สามารถรองรับการเป็นศูนย์กลางการขนส่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพัฒนาการขนส่งทางรถไฟเชื่อมโยงเมืองโกตาบารู รัฐกลันตัน ประเทศมาเลเซีย ประกอบด้วยการพัฒนาสัญลักษณ์ของเมือง และงานระบบถนนสาย 4062 รวมทั้งพัฒนาพื้นที่โดยรอบ 55 ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่โล่งกว้าง ให้สามารถใช้งานในกิจกรรมด้านสุขภาพและการกีฬา หรือพัฒนาเพื่อให้เกิดเป็นแลนด์มาร์คสายวัฒนธรรมชายแดนใต้ค่ะ เมื่อการปรับภูมิทัศน์พื้นที่สถานีรถไฟแห่งนี้ดำเนินการเสร็จสมบูรณ์ จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ และรองรับการพัฒนาการเป็นเมืองการค้าชายแดนระหว่างประเทศอย่างเต็มรูปแบบค่ะ สวัสดีค่ะ